โอ้โห my god เห็นครั้งแรกก็ดีใจพระเจ้าเลยนะครับเนี่ย โคตรสวย ดูนะครับผมโคตรเท่เลย ดูบ้านผมสิครับ รู้ไหมผม ผมว่าสร้างบ้านง่ายๆ ไม่ต้องจ่ายตังค์ดูนะ ว้าว โคตรเท่เลย ไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องเสียตังค์อ่ะ ผมลอยได้ ผมลอยได้ ผมลอยได้เว้ย โอเค แต่ว่าผมลอยได้อะครับ โอเค น่าจะเพิ่งแป๊บหนึ่ง ขึ้นข้างบนก่อน แบบว่าไม่ต้องจ่ายตังค์อะครับ โคตรง่ายเลย เดี๋ยวค่อยบอก แอปเหมือนเดิมเนาะ ผมโปรไหมครับรอเด็ดรอเด็ดไม่ได้โปรหรอก เฮ้ย ไหนดูเข้าไปในบ้านดูสิ จะสวยงามแค่ไหนนี่ก็เตียงสินะ นี่ก็ห้องสมุด ผมสร้างบ้านริมเกาะนะเนี่ย โอ้พระเจ้ากล้วยจะจอด แล้วนี่มันก็คือ บ้านหนึ่งล้านบาทนะครับเนี่ย บ้านริมเกาะ แล้วทางเข้าอีกเข้า แล้วทีนี้เราก็ไปตรงนี้ ดูครับ ดู แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยพระเจ้า มันคือห้องเก็บรถ งานนี้มันคืออะไรอีกนะเนี่ย อ๋อ ห้องเราเคยมาแล้ว แล้วนี่มันก็คือห้องเก็บรถอีกแล้ว อันนี้มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ นั่นจะเป็น ห้องครัว นี่แหละห้องครัว ขึ้นข้างบนน่าจะเป็นห้องนอน เห็นเปล่าห้องนอน นี่ ต่อไปก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นห้อง ไม่สิ นั่นมันคือห้อง ห้องครัว เออ นี่ห้องครัว แล้วอันนั้นล่ะ แล้วมันคือห้องอะไรวะนั่นน่ะ น่าจะว่านะครับเนี่ย อืม นั่นอย่างมันคือห้องอะไรวะ อ๋อ น่าจะเป็น ห้องแดกกาแฟ คนที่ตื่นมายามเช้าในไหมครับ น่าจะต้องมาแดกกาแฟในนั้นเลย บ้านผมมันเท่จริงๆ อ๋อ นี่ด้วย ลงไปข้างล่าง บ้านก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นหอ แต่บ้านสวยจริง นี่ก็ห้องแดกกาแฟอีกแล้ว มีแต่ห้องแดกกาแฟ โอ้ บ้านอย่างสวย เอ้ย ยังไม่ดู เฮ้ย ยังไม่ดูข้างบนนะ ข้างบนมันก็มีหญ้าตกแต่ง แล้วมันไม่ให้เราขึ้นอ่ะ เกินไปเป้าฮะ ไม้ครับก็กระโดดไม่ถึง อันนี้ก็บ้านที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ เมื่อเป็นบ้านเกาะ เป็นบ้านเกาะโคตรสวย นี่ดูจากภายนอกภายใน ดูสิครับสวยไหม สวยไหมเหรอ โอ้โคตรสวยเลย โอเค แค่นี้ก็จบคลิปแล้วนะครับ